ที่หน้าจอของ Android ให้เข้าไปที่หน้ารวมแอปพลิเคชัน จากนั้นคลิกที่ร้าน โปรแกรม Google Play Store จะถูกเปิดขึ้นมา โดยที่หน้า Google Play Store จะมีรายการของโปรแกรมต่างๆ ให้สังเกตที่แถบด้านบน ถ้าเราเลื่อนมาทางซ้าย เราจะพบกับหน้าจอของหมวดหมู่ ซึ่งจะเป็นรายการหมวดหมู่ของโปรแกรมต่างๆ เราสามารถเลือกดูโปรแกรมตามหมวดหมู่ได้ หรือหากเลื่อนมาทางขวา จะพบกับรายการที่เป็นที่นิยม เช่น รายการที่ได้รับการชำระเงินสูงสุด ซึ่งหมายถึงโปรแกรมสำหรับขาย หรือถ้าเลื่อนมาอีก เราจะพบกับโปรแกรมฟรียอดนิยม เราสามารถเลือกติดตั้งโปรแกรมที่ต้องการได้ หรือหากต้องการค้นหาโปรแกรมที่เราต้องการ ให้คลิกที่ไอคอนสำหรับการค้นหา จากนั้นพิมพ์สิ่งที่ต้องการลงไป เช่น โปรแกรม Music ตัว Google Play Store ก็จะค้นหาโปรแกรมที่ที่เกี่ยวกับคำว่า Music ขึ้นมา ตามตัวอย่างผมจะทดลองติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า Xpiano ให้คลิกที่ไอคอนของโปรแกรม Xpiano เราจะพบกับรายการ เราจะพบกับรายละเอียดของโปรแกรม Xpiano หากต้องการติดตั้งให้คลิกที่ติดตั้ง จากนั้นคลิกที่ยอมรับและดาวน์โหลด โปรแกรมจะเริ่มทำการดาวน์โหลดและติดตั้ง ให้รอจนกว่าจะเสร็จ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะมีปุ่มที่เขียนว่าเปิด หรือเราสามารถเข้าไปที่หน้ารวมโปรแกรมได้ โดยโปรแกรมที่ติดตั้งแล้วจะเข้ามารวมอยู่ในหน้ารวมโปรแกรมเสมอครับเราก็จะพบกับไอคอนของ Xpiano ก็สามารถเปิดขึ้นมาเพื่อเล่นได้ครับการติดตั้งโปรแกรมสำหรับ Android ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ